สืบเนื่องจากกรณีที่ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกได้ชี้แจงกรณีมีการตัดสัญญาณขณะรายงานข่าวรัสเซียยูเครนในรายการข่าวเที่ยงททบ5เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2565 ซึ่งดำเนินรายการโดยนางสาวอัญชะลีไพรีรักษ์และนางสาวกิติมาธาราวัฒนกุลโดยได้ระบุรายละเอียดดังนี้จากกรณีเกิดความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นในระหว่างการออกอากาศของกองทัพบกเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2565 ในรายการข่าวเที่ยงททบ5ระหว่างเวลา 12:51 น.ซึ่งดำเนินรายการโดยนางสาวอัญชะลีไพรีรักษ์และนางสาวกิติมาธาราวัฒนกุลจนทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องในการนำเสนอข่าวสารสำหรับเหตุขัดข้องที่เกิดขึ้นสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกต้องขออภัยผู้จัดรายการและผู้ชมในความไม่ต่อเนื่องในการรับชมรายการดังกล่าวทางสถานีได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคและการสื่อสารของทีมงานในระหว่างการออกอากาศทั้งนี้เองทางสถานีได้กำชับให้ในส่วนที่เกี่ยวข้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุใดๆที่จะกระทบต่อความต่อเนื่องในการออกอากาศและอรรถรสในการรับชมรายการกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกขอยืนยันในการดำรงความเป็นสื่อในการกำกับดูแลของกองทัพบกสานต่อเจตนารมณ์ของการก่อตั้งสถานีเพื่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยสาธารณะเป็นองค์กรที่นำคุณค่าสู่สังคมไทยต่อไปล่าสุดกองบัญชาการกองทัพบกโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกได้เผยแพร่เอกสารข่าวระบุว่าด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมามีการนำเสนอข่าวสารและประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกซึ่งเป็นที่สนใจของสาธารณะนั้นทางศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกขอเรียนว่ากองทัพบกในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลสถานีโทรทัศน์กองทัพบกต้องขออภัยต่อประชาชนและผู้ชมรายการของทางสถานีในทุกช่องทางที่ได้เกิดความไม่เรียบร้อยในกระบวนการจัดการข้อมูลข่าวสารของสถานีและการขัดข้องทางด้านเทคนิคในการออกอากาศรายการข่าวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2565 ทั้งนี้ในห้วงเวลาที่ผ่านมากองทัพบกโดยคณะกรรมการบริหารกิจการโทรทัศน์กองทัพบกได้ร่วมหารือและกำหนดแนวทางปฏิบัติที่สมดุลเป็นประโยชน์ต่อสังคมบนพื้นฐานการทำหน้าที่ของสื่อสาธารณะรวมทั้งได้กำชับให้เพิ่มความระมัดระวังในการสื่อสารและกระบวนการการออกอากาศให้เกิดความเรียบร้อยกองทัพบกขอเรียนว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจะยังคงดำรงความเป็นสื่อเพื่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยสาธารณะนำเสนอข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสังคมเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์ทั้งนี้ก่อนหน้าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะประธานกรรมการบริหารกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กองทัพบกมีคำสั่งให้พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพ้นจากหน้าที่โดยให้พลโทวิสันติสศรีดาเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกทำหน้าที่แทนตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปนั้นโดยแหล่งข่าวจากกองทัพบกเปิดเผยว่าผบ.ทบ.รู้สึกไม่สบายใจต่อกรณีที่เกิดขึ้น โดยได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับพลเอกรังสีและมีคำสั่งไม่ให้ททบ5นำเสนอข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนซึ่งส่งผลให้บรรยากาศในททบ5อึมครึมมาตลอดจนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2565 รายการเที่ยงททบ5ซึ่งเป็นรายการที่มีบริษัทเอกชนรายหนึ่งร่วมผลิตรายการข่าวโดยผู้ประกาศได้มีการนำเสนอข่าวสถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้ททบ5ตัดสัญญาณกลางอากาศส่งผลให้บริษัทร่วมผลิตตัดสินใจถอนตัวจากการร่วมผลิตทุกรายการโดยพลเอกรังสีกล่าวเปิดใจว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ตนทำหนังสือขออนุมัติพ้นตำแหน่งผอ.ททบ5กับผบ.ทบ.และยืนยันว่าไม่ใช่การปลดตนต้องให้ความเป็นธรรมกับผบ.ทบ.โดยผบ.ทบ.ได้ลงนามในคำสั่งให้มีผล 7 เมษายน 2565 ซึ่งตนได้ให้เหตุผลในหนังสือว่าเป็นเหตุผลและความจำเป็นส่วนตัวอย่าไปใช้คำว่าปลดเพราะไม่แฟร์กับผบ.ทบ.เมื่อถามว่าเกิดจากกรณีข่าวสงครามรัสเซียยูเครนหรือไม่พลเอกรังสีกล่าวว่าเป็นเรื่องของสื่อที่ต้องไปหาข้อมูลเอาเองตนไม่อยากพูดอะไรเพราะตนเป็นคู่กรณีการพูดถึงบุคคลที่3เดี๋ยวทัวร์จะลงเมื่อถามย้ำว่าเป็นกรณีที่บริษัทร่วมผลิตมีการนำเสนอข่าวรัสเซียยูเครนทั้งที่ถูกสั่งห้ามมาก่อนหน้านี้หรือไม่พลเอกรังสีกล่าวว่าสื่อต้องไปหาข้อมูลเองเพราะตนพูดอะไรไม่ได้จริงๆพูดไปก็ไม่ดีกับใครทั้งสิ้นและความจริงก็เป็นไปตามที่ตนพูดโดยสื่อกับตนก็ติดตามข่าวและรู้เท่าๆกัน